เมจสามตัว อย่าหาทำเชียว
เรามีกาลีอยู่ ตัวที่น่ารำคาญ
ต้องนำให้ได้นะ ไอโต๊ดไอโต๊ดเล่น execute อ่ะ มีฮิวมีสปินสองตัว
Welcome to Arena of Valor. Prepare to engage.
อ๋อติดติดติด
Mmm, simply divine.
เป็นอะไรกันเนี่ย อืม บ้านะ เอาตั้งแต่เอาตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ ไม่เก็บไว้กินตอนอื่นบ้างเหรอวะ
Absolutely electric.
อ๋อ เป็นโควิดปะเนี่ยกู ไอจังเลย น้ำตาน้อง
Shocking.
ไป เฮ้ย โอ้ย โอ้โห แถวนี้พี่ขอ ขอซูดแบบยาวเลย เอาให้มึนเลย ซูดแล้วเห็นภาพเลยอะ แบบตัวเองกำลังลอยขึ้นไปบนสวรรค์ หัวเราะอะไรสัส มึงรู้ว่ากูซูดอะไรอ่ะ
Am I not radiant?
เฮ้ย
Blood.
โอ้เรื่องว่ะ
An enemy has been defeated.
เยเค จะเล่นไปนะ อ่ามีสแต็กครบละ ขอแบบตอดแล้วหน่อยแล้วกัน เฮ้ยมันจะตาย โอ้ กูโดนสตัน โอ้ ตายแทนดิอย่างงี้ อ่า
You have been defeated.
ครับ ให้กูเล่นด้วย ให้กูได้เล่นด้วยให้กูตีมังกร
An enemy has been defeated.
เลย กลางแรงดีจังหวะ
Abyssal Dragon. Dragon has been defeated.
สวย ไปแก๊งล่าง ต่อ พี่มาแล้วจะคนดี คนดี
Am I not?
ตายนะ
You have defeated an enemy.
ตาย
Double kill.
เป็นไง double kill อ่ะครับผม อยู่แล้วอยู่แล้วมันเป็นธรรมดาไม่ต้องคิดไม่ต้องคิด ธรรมดาธรรมดาไม่ใส่ไข่ไม่พิเศษ ธรรมดาเลยนวลๆเลย นี่ขิงว่ะขิงว่ะ ไอคนนี้มันมีขิงว่ะกูมีไล่ขิงของตัวเองบอกเลย
Shocking.
อยากเวทป่าครับอ้าวอ้าวยังไงอะเอาเกมนำนะครับ มันเป็นยังไงมันเป็นจึกจึกจักจักหรือยังไงฮะ เพื่อนกูเป็นงานว่ะ มาดิมาดิ ยันสี่ยี่ห้าวิวันนานเกินนี่ บางที อ๋อไม่ไปซะแล้วเอ้ยฟ้าเกิดขอกูขอกูขอได้ปะล่ะกูขอได้ปะล่ะเฮ้ยไปงูทำไมอะ เอาดิ มึงตีไม่ได้อ่ะ
Absolutely electric.
เออ อีกสองวิมีอันติ ตโลมาลูกพ่อ เฮ้ย กำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไป
Horror is exquisite.
กูกำลังไปมานี่มานี่
An enemy has been defeated.
ตายแล้วตายแล้ว
Double kill.
เอาวะแบบนำแบบนำจัดเลยวะ ขอฟาร์มหน่อย เดี๋ยวจะไม่เกิดเอา ลาจากวิถีแห่งการต่อสู้ออกจากสงครามมาทำฟาร์มก่อน เดี๋ยวจะไม่มีกินนะ
Ground yourself.
วิถีแห่ง farmer แล้วฟ้ากูหายไปไหนวะน่ะ โอ้ใครเอาไปอ่ะข้างนู้นไม่มีใครเล่นแข่งเลย ใครเอาฟ้ากูไปเอ่ย ไม่ ตายตะเถอะมึง
An ally has been defeated.
ตายต่อตายต่อ เฮ้ยเพื่อนเป็นไรอ่ะเพื่อนตายกันหมดเลย
Onslaught.
ไม่นะ อย่าเอาเมืองฉันไปไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่คนละเกม กดต้องกดให้ยับ
Ultimate.
ขอมันอยู่หลังป้อม
Double kill.
Mmm, simply divine.
Your team has destroyed a tower.
นี่ไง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 ครับมึงอยู่วะมึงอยู่วะมึงอยู่วะ
Intoxicating.
เลือดมันร้อนว่ะอย่าห้ามพี่ไอ้น้องเฮ้ยเออกูเห็นตัวเยอรมา ไปละ ไม่ อ้อแข็งช่วยชีวิต รอด ยากลำบากกว่านี้พี่ก็รอดไปแล้วไอ้โน
Your team has destroyed a tower.
Shocking.
พี่กำลังเกิด ยังมากัดแข้งกัดขาพี่ ขอฟาร์มก่อน กูจะบวกมันเกินไปแล้วไม่ได้ ฟาร์มเลย
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
Am I not
กด ulti ใส่ creep แม่งเลย
Shut down. An ally has been defeated.
ไม่กูไปซ้อนกูจะไปซ้อน <coughs> พี่กูไม่ไปได้ปะ เปลี่ยนใจละ มีกูเปลี่ยนใจแล้วนะ
Absolutely electric?
อีกสองวิมี ulti ยิงไม่ติดว่ะ เอ
An ally has been defeated.
อ ไม่ดีละอันติก็หมด จบเลย ไอ้แปดวิมีอันติอยู่ลัมเบอร์มึงยังไงอ่ะกูมีบูมสติ๊กแล้วนะเอายังไม่มีนี่หว่าหากูก็หลงลืมตัวเองไป มีแล้วครับ ตายนะตายนะกูอะตายนะกูอะตายนะ
Mmm, simply divine.
แม่เกือบ ฮะ ไม่มีอะไรไม่ไม่ลืมมันไปไม่มีใครเห็น ทันปะวะ ไม่น่า
This power is exquisite.
ขอฟาร์มก่อนนะครับ ตายอีกแล้ว แต่ฟาร์มเราจะไม่มีเลยมัวแต่วิ่งแก๊ง เอาวะ พี่กำลังไป
An enemy has been defeated.
รอพี่เดี๋ยว พี่ยังตุกๆไปแป๊บเดียวสามนาทีถึง
An enemy has been defeated.
เฮ้ย มันก็ต้องมีกูก็ได้นะเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะ
An ally has been defeated.
ตายไหมไม่ตายวะ มัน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  มันมัน
Your team has destroyed a tower.
ตัวตัวตัวพี่มันแรงว่ะโทษอ้าว
Am I not radiant?
ดักซุ่มเลย เอ้ยบัดเดย์สลิม ผมปล่อย skill หนึ่งไม่ได้อ่าเมื่อกี้โดน stun มาก่อนนี่ เอาแล้วเฮ้ยไม่รอกูเลยอ่ะ บ้าล่ะนั่นมันเขาเรียกว่าโยนนั่นน่ะ อันนั้นเขาเรียกว่าโยนนะครับแน่นอน ขอกูฟาร์มหน่อยได้ไหม ได้ไหมตัวเธอ
Shut down.
มีคนโยน
Shocking.
Your team has destroyed a tower.
หัวหน้าครับ ทีมเรามีคนโยน เราต้องแบบเอา object มั่งแล้วว่ะมันดันลำบากละ มีใครสนใจตี dark ไอหามาเตรียมก่อนกันทั้งหมดเลย เฮ้ยก็ดีเหมือนกันกูจะได้ยิงแรงๆ เอาแบบนัดเดียวหายเลยไง มีใครอยู่ไหมเอ่ย อ่า กูก็เล็งเหลี่ยมตั้งนานสุดท้ายมึงเองเซริก้าฆ่าไปแดก
An enemy has been defeated.
นี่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 
Double kill.
อันนี้ติดเล่น
Shut down.
โยนละกูโยนละ
Radiant.
เลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง ใช่ปะใช่เลือดมันร้อนปะ เลือดมันร้อนไงมี ปีกอยากขยายปีกเหรอ ไอ้ห้ามแตะ บับกู นะ ทะลึ่งจะกดออกซะเลย ริคเกมมันริค โอ้โหแล้วแตกฟาร์มกูเพิ่งจะมายี่สิบเจ็ดตอนนี้ ต่อยแล้วเถอะมึง
An enemy has been defeated.
นกว่าว ไม่มีใครเดินเช็คป่าเลยเหรอ กูเอง กูจะเป็นทุกอย่าง ให้มึงเองอุ้ยตายแล้วแม่งเปิดป่า ตีเลยละกันไม่มีพูดพร่ำทำเพลง อันน่าไอ้น้อง กูตีเองมึงเล่นกันไปเลยเอาให้สบาย กูเก็บของเจ๊กเอง ในเมื่อไม่มีใครตีเข้ามากูแล้วล่ะ ไม่มีใครมาไล่มาเลยอ่ะ ขอก็ไปรอรอดักรีเลือดแป๊บนึง ก็แรกกะจะกลับบ้านแหละแต่ว่าลืมไปว่าดักมันรีเลือดได้ ไม่ใช่ Dark ดิ ต้องเรียกว่า God Slayer สิโอ้ตกยุคละเชยเชยเชยแต่มันโกรธโกรธนี่อย่างนี้โกรธเลย Dark Slayer Dark อีกแล้วกูเพิ่งพูดไปแบบ
Shocking.
แบบนี้ไส้เดือนกูโกรธเลยอะ มาละมาละ
An enemy has been defeated.
บ้า เอากันแล้ว เอากันแล้วเอากันแล้ว
You have defeated an enemy.
โอ้ตายแล้วทำไมกูต้องโดนสตันวะไอ้ห่า คนตั้งเยอะตั้งแยะ เป็นกูไป
An enemy has been defeated.
ได้
Double kill. Your team has destroyed a tower.
ข้ามไปเลย เกมเกม สบายไปแล้วไม่ต้องทำอะไรมาก เก็บ object อย่างเดียว